คลิปนี้ใช้แล้วชอบคุชชั่นของปีที่แล้วนะจ๊ะสิบตัวด้วยกัน
มีทั้งของราคาแบบหลักร้อยของเซเว่นของเคาน์เตอร์แบรนด์
มีตัวไหนบ้างเดี๋ยวตามไปดูกันในคลิปนี้เลยจ้ะสวัสดีค่ะทุกคนมาดามเม้าท์คลิปนี้ใช้แล้วชอบคุชชั่นของปีที่แล้วนะจ๊ะขอเกริ่นก่อนเลยว่าปีที่แล้วเจ๊ใช้คุชชั่นไม่ค่อยเยอะอะเธอเพราะว่ามันจะหนักไปทางรองพื้นมากกว่าเพราะว่าปีที่แล้วรองพื้นมันมีแบบรุ่นที่ออกมาเพื่อผิวเจ๊หลายตัวมากๆแล้วเจ๊ก็เป็นคนชอบใช้รองพื้นใช่ป่ะเพราะต้องการงานแน่นงานเนียนสนิทกริบอะไรประมาณนี้แต่งหน้าเยอะคุชชั่นก็จะมีบ้างแล้วเจ๊ก็จะเป็นคนชอบรองพื้นที่ออกมาใหม่ๆคือแบบหมดตัวไปกับรองพื้นค่ะทุกคนค่ะคุชชั่นก็เลยไม่ค่อยได้ซื้อเท่าไหร่นะก็จะมีแค่สิบตัวด้วยกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวที่ใช้แล้วแบบเออมันขาดไม่ได้จริงๆมันต้องใช้ต่อมาเจ๊ก็จะหยิบเอามาใช้ต่อไปซื้อใหม่ต่อนะคะทุกคนแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นของใหม่เกือบทั้งนั้นนะจ๊ะมีทั้งของราคาแบบหลักร้อยของเซเว่นของเคาน์เตอร์แบรนด์คุชชั่นมีนิดหน่อยปีนี้นะจ๊ะมีตัวไหนบ้างเดี๋ยวตามไปดูกันในคลิปนี้เลยจ้ะอ้อขอวงเล็บไปนิดนึงว่าเจ๊สภาพผิวแห้งแต่งหน้าติดยากผิวมีริ้วรอยนะจ๊ะฉะนั้นคุชชั่นที่เจ๊ให้คะแนนห้าเต็มห้า สี่เต็มห้าอาจจะเหมาะกับผิวแห้งแบบเจ๊แต่ไม่เหมาะกับผิวมันในทางกลับกันตัวที่เจ๊ให้สองเต็มห้า สามเต็มห้ามันไม่เหมาะกับผิวแห้งแต่มันเหมาะกับผิวมันทุกคนก็สามารถเอาข้อมูลนี้ไปเลือกซื้อให้มันตามกับปัญหาผิวของของตัวเองได้นะคะทุกคนเพราะว่าการที่บล็อกเกอร์ออกมารีวิวแล้วบอกว่าใช้ดีบางคนบอกว่าหนูซื้อมาใช้แล้วไม่เห็นดีเลยเจ๊เพราะสภาพผิวที่มันต่างกันฉะนั้นในรีวิวนี้เจ๊จะพยายามวงเล็บไว้ให้ว่ามัน finish เป็นแบบไหนเหมาะกับผิวอะไรเพื่อที่ให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้เอาไปตัดสินใจให้ตรงกับสภาพผิวตัวเองนะจ๊ะขอพูดถึงศัพท์ในการให้คะแนนของคลิปนี้นิดนึงเหมือนกับรองพื้นเลยก็คือ finish เนี่ยถ้า matte ก็คือ matte เลย matte แบบทั้งตาเนื้อที่มองเห็นและการคุมมันคือ matte semi matte ก็คือตาเนื้อเนี่ยมองเห็นเหมือนมันเล่นแสงยิบยับแต่ตัว finish จริงๆของเขาเป็น matte นะคะทุกคนเดี๋ยวนี้มันจะมีรองพื้นแบบนี้ออกมาเยอะก็คือมันเป็นเทรนด์ที่คนอยากให้ผิวมันดูเล่นแสงอะดูมีความแบบฉ่ำน้ำแต่ไม่ใช่มันเมือกอะเธอ glow glow นี่คือแบบว่าฉ่ำวาวผิวสาวเกาหลีแล้วก็ luminous ก็คือดูเล่นแสงแต่ไม่ถึงกับหน้าเปียกนะคะทุกคนคะความยืดหยุ่นของโครงสร้างศัพท์คำนี้มาจากการที่เจ๊มีริ้วรอยใต้ตาค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็เวลาขยับเนี่ยถ้าเกิดคุชชั่นมันไม่สามารถเกากันเป็นแผ่นแบบนี้ได้ทนทานนะทุกคนเวลาเราขยับตัวนะความแผ่นฟิล์มของคุชชั่นมันจะขาดออกจากกันแล้วมันก็จะตกลงไปในร่องริ้วรอยของเรานะจ๊ะความยืดหยุ่นของโครงสร้างของคุชชั่นหมายความว่าตัวของคุชชั่นเมื่อลงไปบนผิวแล้วผนึกเป็นแผ่นเดียวกันแล้วเมื่อเราขยับผิวมันมีความยืดหยุ่นของโครงสร้างตามไปกับผิวได้ส่งผลให้เมื่อเวลาผ่านไปคุชชั่นพวกนี้มักจะไม่เกิดคราบแล้วก็มักจะไม่ตกล่องนะคะทุกคนประมาณนี้นะคะเดี๋ยวไปดูตัวแรกกันเลยตัวแรกเจ๊จะเริ่มที่ตัวที่เจ๊ชอบที่สุดนะจ๊ะ ตัวแรกนะคะทุกคน Jung Saem Mool Masterclass Radiant Cushion เจใช้สี วาย ห้า Honey จ้ะ ขอบอกว่า Jung Saem Mool Masterclass ตัวนี้เป็นที่ตัวได้ Best of the Year Cushion มาแบบหลายปีมากแล้ว เพราะว่าผิวเจ๊มันเป็นผิวที่ค่อนข้างมีปัญหาเยอะ อย่างที่ทุกคนรู้มันเป็นผิว สี่สิบสี่อะปีปีนี้ใช่ป่ะ เป็นผิวที่มีริ้วรอยใต้ตาค่อนข้างเยอะ แล้วก็ริ้วรอยเล็กๆเล็กๆทั่วหน้า โดยเฉพาะหน้าผากตรงข้างตาหรืออะไรอย่างเงี้ย เวลาที่ใช้คุชชั่นที่มันไม่เก่งพอทุกคนมันจะเห็นเลยว่าเฮ้ยพอลงไปอ่ะมันจะไปเน้นร่องริ้วรอย แล้วระหว่างวันที่ผ่านไปอ่ะความเรียบเนียนมันก็จะลดลงเร็วมาก เพราะว่าตัวแผ่นของคุชชั่นที่มันเกาะตัวกันอ่ะมันไม่ยืดหยุ่นพอ พอเจอผิวที่มันมีความชุ่มชื่นน้อยแล้วขยับแล้วก็เป็นริ้วรอยเงี้ยมันจะเสียความเรียบเนียนเร็วมากนะทุกคนแต่ตัวนี้ Jung Saem Mool เป็นตัวที่เจรู้สึกว่า the best แล้วเจก็จะลงให้ดูเลยนะคะ เพื่อที่จะให้ทุกคนเห็นว่าเออพอเจอตัวที่ห้าเต็มห้าหรือว่าดีที่สุดแล้วนะตัวอื่นอ่ะมันก็จะอ๋อมันเป็นอย่างนี้เองทำไมเจ๊ถึงตัวนี้ให้ห้าตัวถัดไปให้สี่ให้สามเงี้ยทุกคนคะสภาพผิวเจ๊ตอนนี้ก็จะเป็นผิวที่มีรอยสิวแบบนี้เลย สิวกำลังแบบอักเสบบ้างด้วยนะจ๊ะแล้วก็มีริ้วรอยใต้ตา แล้วก็มีความแห้งข้างจมูกค่อนข้างสูง หน้าผากมีริ้วรอยเล็กๆอยู่บ้าง ความเรียบเนียนก็จะไม่เท่าผิวเด็กๆอ่ะมันก็จะมีแบบอย่างนี้นะคะทุกคนคะ เดี๋ยวเจจะให้ดูแล้วกันว่า Jung Saem Mool Masterclass ที่เจแบบให้นางแบบเป็น best of the year มาหลายปี แล้วก็แบบซื้อซ้ำมาไม่รู้กี่ตลับแล้วเนี่ยทำไมนางถึงได้ best of สำหรับผิวเจ๊อ่ะมาเนี่ยนะจ๊ะ แน่นอนตัวนี้คะแนนได้ ห้า เต็ม ห้า เลยจ้ะ ตัวนี้เป็นคุชชั่น finish แบบ glow เบามาก เบลอรูขุมขนริ้วรอยดีมาก ความปกปิดปานกลางถึงมากนะจ๊ะทุกคน และความยืดหยุ่นของโครงสร้างนั้นดีมาก ความติดทนนะคะทุกคนเจ๊ว่าใช้ในอาคารสำหรับ outdoor เล็กน้อยยังใช้ได้แต่ไม่เหมาะกับการทำทำกิจกรรมกลางแจ้งนะจ๊ะ เหมาะกับผิวประเภทแบบเจ๊คือผิวแห้งเธอรักแน่นอนตัวนี้ HER HYNESS Nude Air Acne Serum Cushion เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวกนะจ๊ะ ตัวนี้มี สาม เฉดสีด้วยกัน เจ๊ใช้สี ยี่สิบห้า แทนนะจ๊ะ คุชชั่นตัวนี้เป็นคุชชั่นประเภท semi matte จ้ะทุกคน เนื้อบางเบา ความปกปิดปานกลาง ถ้ามีรอยสิวต้องใช้คอนซีลเลอร์ร่วมด้วยนะจ๊ะ ความยืดหยุ่นของโครงสร้างเจ๊ให้ปานกลางนะ ความติดทนใช้ในอาคารสำหรับ outdoor เล็กน้อยประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงอ่ะได้ เหมาะกับผิวธรรมดากับผิวแห้ง ตัวนี้ทำได้ดีแต่ยังไม่ถึงป้าจองของเจ๊ ฉะนั้นเจ๊ให้สี่เต็มห้าจ้ะ CATHY DOLL Not Too Matte Slide Cushion เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวกจ้า มี สี่ สีด้วยกัน สีที่เจ๊ใช้ในคลิป ศูนย์สี่ Honey Beige นะจ๊ะ เป็นคุชชั่นที่ให้ finish แบบ semi matte เนื้อบางเลย ความปกปิดปานกลางค่อนไปทางมากนะจ๊ะทุกคน ความยืดหยุ่นของโครงสร้างอยู่ประมาณปานกลางนะจ๊ะ ใช้ในอาคารสลับ outdoor เล็กน้อยประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงกำลังสวยค่ะทุกคนคะ ตัวนี้เหมาะกับผิวธรรมดาถึงผิวมันอะไม่ค่อยเหมาะกับผิวแห้งเท่าไหร่ ผิวแห้งอะใช้ได้แต่มันแบบมันก็ไม่ได้แบบ exactly for ผิวแห้งเลย you get ปะดังนั้นเจให้ตัวนี้อยู่ที่สี่เต็มห้าจ้ะ MizuMi Filter Effect Airy Skin Cushion ค่ะทุกคน ตัวนี้มี สี่ สีด้วยกัน เป็นคุชชั่นตัวแรกของ MizuMi เลย และในคลิปนี้ใช้สี ศูนย์สาม Honey จ้ะ ประเภทของตัวนี้ Finish Semi Matte ตอนลงอ่ะมันจะเหมือนลงคุชชั่น glow เลย แต่เซ็ตตัวแล้วอ่ะเป็น matte ก็เลยไม่เหมาะกับผิวแห้ง แต่เหมาะกับผิวมันบล็อกเกอร์ผิวมันหลายคนที่เจ๊เจอ บอกว่าตัวนี้ทำจึ้งทำถึงมาก ความยืดหยุ่นของโครงสร้างอยู่ปานกลางค่ะทุกคน ตัวนี้ใช้ในอาคารสลับ outdoor น่าจะประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงเลย เพราะว่าค่อนข้างทนเลยทีเดียวนะจ๊ะ เสียดายเหมาะกับผิวธรรมดาถึงผิวมัน ไม่เหมาะกับผิวแห้งแบบเจ๊เจ๊ก็เลยให้คะแนนที่ สามเต็มห้าจ้ะ Merrezca Dewy Skin Airy Cushion เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่บวก ตัวนี้มี สี่ สีด้วยกันจ้ะ ในคลิปใช้สี ศูนย์สี่ Soft Beige เป็นคุชชั่นแบบ Semi Matte นะคะทุกคนถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่าเขาเป็น Dewy Skin Airy Cushion นะ แต่เจ๊ว่ามันออกมาทาง Semi Matte มากกว่านะคะ ขอติอย่างหนึ่งก็คือสีเข้มสุดของเขาอะคือสีที่เจ๊ใช้อยู่ในคลิปนี้แหละคือมันก็ยังขาวอยู่ ฉะนั้นคนที่ผิวสองสีก็อาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะจ๊ะ ความปกปิดปานกลาง ความยืดหยุ่นอยู่ที่ปานกลาง ใช้ในสภาพอากาศอาคารสลับ outdoor หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงประมาณแค่นี้แหละทุกคน ตัวนี้เจ๊ไม่เหมาะกับผิวแห้ง แต่เจ๊ว่าถ้าเป็นคนผิวธรรมดาที่แบบไม่ได้มันมากหรือแห้งมากไปเนี่ยตัวนี้ก็น่าจะโอเค ฉะนั้นตัวนี้เจ๊ให้อยู่ที่สามเต็มห้าเสียดายอ่ะ Cezanne Chiffon Fit Cushion Foundation เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวกนะจ๊ะ ตัวนี้มี สาม สีในคลิปเจ๊ใช้สี ยี่สิบ ปีที่แล้วเจ๊ทำรีวิวของคุชชั่น Cezanne ไป ผลก็ออกมาดีด้วยนะ ปีนี้อันนี้จะเป็นตัวใหม่ของเขานะคะ รุ่น Chiffon Fit Finish ของเขาเป็น Semi Matte นะคะทุกคนเนื้อบางมาก ความโปร่งสูงเลยอะเหมาะกับ everyday look หรือคนที่ไม่มีปัญหาผิวมากเท่าไหร่นะจ๊ะ เพราะว่าความปกปิดน้อย แต่ความยืดหยุ่นของโครงสร้างค่อนข้างดีเลยนะ อาจจะเป็นเพราะมันโปร่งมากด้วยมั้ง มันมีแบบผงแป้งอยู่ในคุชชั่นค่อนข้างน้อย มันก็เลยแบบว่าไม่ค่อยแตกออกจากกันนะทุกคน ตัวนี้เหมาะกับสภาพอากาศในอาคารสลับ outdoor ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงประมาณนั้นทุกคน เหมาะกับผิวธรรมดาถึงผิวมัน ผิวแห้งก็อย่างเจ๊ก็น่าจะยังใช้ได้อยู่ แต่ต้องเป็นคนที่ไม่มีปัญหาสีผิวผิดปกติเลย เพราะว่ามันโปร่งมากจ้ะ ตัวนี้จะให้คะแนนอยู่ที่ สามเต็มห้าจ้ะ สุริพร Matte D Cushion เอส พี เอฟ สามสิบห้า พี เอ สี่บวก ตัวนี้มี สี่ สี ราคาดีมากด้วย Finish Matte แบบ matte เลยทุกคน เนื้อแน่นตึบเซ็ตตัวเร็วและปกปิดมาก แต่เสียดายตัวนี้ความยืดหยุ่นของโครงสร้างค่อนข้างน้อยนะคะ เหมาะกับการใช้งานในอาคารสลับ outdoor ได้สัก สามถึงสี่ ชั่วโมงเพราะค่อนข้างติดทนนะจ๊ะ และตัวนี้เหมาะกับผิวมันนะคะ ทุกคนสายตึบต้องชอบตัวนี้เลย แต่ผิวที่มีริ้วรอยเยอะๆ แบบเจ๊อะไม่ค่อยเหมาะไงน้องไม่ได้สร้างมาเพื่อเจ๊ก็ให้คะแนนที่ สามเต็มห้าจ้ะชาวผิวมันตัวนี้น่าสนใจนะราคาดี ทู พี Original Oh My Good Skin Cushion เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวก มีสีสีเจ๊ใช้สีศูนย์สามและราคาโอเคมากๆค่ะทุกคน Finish ของเขาเป็น Finish Glow นะจ๊ะ เนื้อคล้าย Jung Saem Mool Masterclass มากค่ะเธอ แต่ราคาถูกกว่ากันประมาณ สองถึงสาม เท่านะจ๊ะ ความปกปิดปานกลางถึงมาก ความยืดหยุ่นของโครงสร้างดี ใช้ในสภาพอากาศในอาคารสลับ outdoor ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงโอเคนะคะทุกคนคะ ตัวนี้เหมาะกับผิวเจ๊เลย แล้วเจ๊ก็ว่าผิวธรรมดาก็น่าจะใช้ได้ และด้วยความที่หัวอภินิหารดีอะแล้วคล้ายของแพงเลยอะแต่ราคาถูกกว่า ฉะนั้นตัวนี้เจ๊ให้ ห้าเต็มห้าเลยจ้ะ ไปกับป้าจองเลยจ้ะ MAC Studio Fix Long Wear Cushion Foundation เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวก ตัวนี้มีสี่สีด้วยกันนะจ๊ะ ในคลิปเจ๊ใช้ เอ็น สี่ สองศูนย์ ราคาจึ้งหน่อยนะคะ <laughs> แต่ว่าปีนี้เจ๊ใช้คุชชั่นที่ราคาจึ้งอะน้อยหน่อยก็จะเป็นราคากลางๆกับไปทางถูกๆเลยนะ แม็กตัวนี้ก็จะมีโผล่ขึ้นมานะคะ finish ของเขาเป็น finish semi matte จ้ะบางเบาเซ็ตตัวได้โดยไม่ต้องใช้แป้งเธอ อันนี้เป็นสิ่งที่ฉันชอบมาก ความปกปิดปานกลางนะจ๊ะ บิวเพิ่มได้ความปกปิดมากขึ้น แต่บาง ความยืดหยุ่นโครงสร้างดีเลยนะจ๊ะ เป็นคุชชั่น semi matte ที่ความยืดหยุ่นดี อันนี้ขอชม ใช้ในสภาพอากาศในอาคารสลับ outdoor สักประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงก็ยังสวยค่ะทุกคน แต่ว่าน้องเหมาะค่ะ น้องเหมาะกับคนผิวธรรมดาผิวมัน ผิวแห้งอย่างเจ๊ไม่ค่อยน้องแบบโอ้ก็ใช้ได้ แต่แบบก็ไม่ได้ the best นะ เจ๊ก็เลยให้น้องที่สี่เต็มห้าจ้า
เจ๊ขอสรุปรวมคุชชั่นที่เจ๊ใช้แล้วชอบให้คะแนนห้าเต็มห้าดังนี้จ้ะ และตัวที่ได้คะแนนรองลงมาสี่เต็มห้าดังนี้จ้ะ
อันนี้ก็คือทั้งหมดของคุชชั่นใช้แล้วชอบในปี สองพันยี่สิบสี่ ของเจ๊นะคะ ปีนี้ก็กรุบกริบกรุบกริบเบาๆนะคะ แต่พูดเลยว่าเจ๊ค่อนข้าง Amazing กับผลการใช้งานของคุชชั่นอยู่ สอง ตัว ซึ่งเป็นคุชชั่นที่ราคาไม่แรงเลยนะคะ ก็คือตัวที่บอกก็คือ ทู พี Original นะคะ คือแบบทำได้ดีเทียบเท่าป้าจองจริงๆนะคะทุกคน แต่ถ้าเกิดว่าใครมีปัจจัยเจ๊ก็อยากให้ลอง Jung Saem Mool นะ จะได้รู้ว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างเงี้ยของดีที่แบบลงทุนแล้วแบบคุ้มทุกบาททุกสตางค์มันแบบอย่างเงี้ยค่ะทุกคนค่ะ โอเค <laughs> อย่างนี้เข้าใจละไว้ในฐานที่เข้าใจ วันนี้เจ๊ขอลาไปก่อนนะทุกคน ซีรีส์ใช้แล้วชอบปี สองพันยี่สิบสี่ ก็น่าจะจบลงที่คุชชั่นนี่แหละ เพราะว่าทำในส่วนของเครื่องสำอางในส่วนของรองพื้นไปแล้ว ในส่วนของเครื่องสำอางอ่ะเจ๊พูดถึงคอนซีลเลอร์กับแป้งไปแล้ว เพราะปีที่แล้วใช้ไม่ได้เยอะหลายตัวนะคะทุกคนก็ประมาณนั้นจบละเดี๋ยวเราก็จะเริ่มแบบต้นปีใหม่กันแล้วค่ะทุกคนคะอ่ะไปละ สวัสดีค่ะ บาย.